ก็เจอกับบุรีรัมย์เมื่อวานก็รู้แล้วครับว่าต้องเจอกับบุรีรัมย์
อยากเล่นนะ
ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
แต่มานั่งอยากเล่นเลยใช่ปะ
เรามีการเปลี่ยนแผนอะไรไหม
เรื่องแผนน่าจะต้องอยู่ที่โค้ช เรามีหน้าที่เล่นแล้วก็คงสภาพจิตใจไว้ครับ
วันนี้ตื่นเต้นเนาะไอ้จับมือดิ เฮ้ย สั่นด้วยเนี่ย
ตื่นเต้นโอ้วิลลี่ตื่นเต้นแล้ว
อยากเล่นมากกว่าใช่ปะเดี๋ยวรอ
สั่งสู้พี่
น้องๆฟังที่ไปแล้วก็เตรียมตัวมาเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นเมื่อวานหลายครั้งพลาดแล้วกลับมาได้ ตอบคำถามนี้ในใจของพวกน้องเอง วันนี้พวกน้องมาทำไม น้องต้องการจะเห็นอะไร ในคืนวันนี้ ทุกคน ส่งไม้นี้ให้กับพวกเรา มันเป็นไม้สุดท้ายที่น้องต้องไปวิ่งเข้าเส้นชัย มันจะเพย์ออฟ ทุกวันที่น้องซ้อมมา วันนี้คือวันตัดสินใจ คือวันตัดสิน ถ้าเกิดตอนนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ หรือจะว่ากังวลหรือว่าเครียดพี่จะบอกนะว่ามันไม่มีเวลาสำหรับความคิดเรานั้นแล้วถ้าน้องสามารถคิดได้แต่ว่าน้องจะทำอะไรและน้องต้องการอะไร แค่นั้น
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ROV
Pro League
2020 Winter อยู่กับ
Winter นะครับวันนี้รอบ grand final ครับก็จะได้รู้กันไปนะครับว่าใครคือทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ครับเมซี่ครับ
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะมี 2 ทีมที่ยืนอยู่ด้านหลังเราตอนนี้เข้าไปนั่งแล้วครับ
ใช่
รอการแข่งขันใน Best of Seven
เซตไปเซตไป
ก่อนจะได้มั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฟังใช้หูฟังแล้วค่อยเข้าห้อง
ขอดูก่อน ใช่
เดี๋ยวมานะช้าๆเดี๋ยวเสียหายเดี๋ยวมันใหม่ เดี๋ยวมาเลยไม่ต้องรอละ
ยังพากโดยเราสองคนตลอด Best of Seven นะฮะกับวินซี่และซันวอล
ครับผม จัดไปฮะ
อยู่กันยาวๆครับดิวครับกด Deep Impact ครับ มันลึกเกินจะห้ามใจ
ต่อดิต่อดิต่อดิ
ก่อนได้ปะ ต่อได้แค่นี้ตามอยู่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 
ระวังลิกเตอร์อยู่ซ้ายอยู่นะเจทีอ่ะ เฮ้ยดันทำล่าง
ทำเว็บล่าง
และตรง
เปิดก่อน
ต่อเลย
กลางรอขึงไว้ก่อนครับผมเจอโอไฟฮะ
สี่มาแล้วกด set up ไปไม่โดนใครเลยครับโอไฟหลบครับออกซ้ายมือไปแฮปปี้เพิ่งมาเคลียร์ป้อมบนฮะและเฟิร์สวันหายไปครึ่งหลอดจากการโดนฟิสเลตและ
ที่หลบได้ โอ้ยบอล
skill ตามหลังมาเอซิลโดนซ้ำครับซัมเมอร์เข้าไปกลางวงมาอัพเดอะฮันเตอร์พยายามจะเข้าครับไป
ซัมเมอร์
make play และมีโกสวอล์กเข้ามาซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอไฟโดนเก็บด้านขวามือครับโถนี่เข้ามาทำหน้าไล่ต่อครับเอเลสครับต้องเคลียร์คิดตรงกลางในขณะที่แฮปปี้โดนไล่ออกไปด้านซ้ายโอ้โหยัง
โอไฟตาย
ตามไม่ทัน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 
จริงครับแต่ตรงนี้เลือดน้อยจัดเข้าไปต่อพยายามจะฝืนครับ
ใจเย็นดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา เฮ้ยมันเสียดูใหญ่มันเสียดูใหญ่
เฮ้ยได้เป้า
คุม
สวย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 
ต่อให้ได้
มังกรข้างล่างครับป้อมกำลังจะแตกด้านในก็ไฟเพลินไปหน่อยขอโทษนะ
อ้าว
โอ้โหไฟเพลินไปหน่อยครับ tower ด้านในของฝั่งทารอนโดนปิดครับผม
เฮ้ยมันมีฟิกแล้วนะบาด้ามีฟิกแล้วนะระวังระวังบาด้าฟิก
โอเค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 
ครับแต่เป็นการยื้อของบุรีรัมย์ที่เก็บสิ่งก่อสร้างโดยไม่ต้องไปทำลายมันเองโทนี่เข้าไปกอดฟูซิเลตครับใส่ซัมเมอร์ซัมเมอร์เจ็บมากครับด้วยฟูซิเลตของเอเลส
โอ้โห ซัมเมอร์เจ็บครับ ไปอยู่จ้าเอ
โอ้ย skill ไม่โดนหนึ่ง
เอ้า
เฮ้ยฟินิกตายฟินิกตายฟินิกตายสวยสวยสวย
รับกูหน่อยรับกูหน่อยรับกูหน่อย เฟิร์สวันกลับมายิงแต่ไอปอนโปกดตัวแข็งและพยายามจะหันกลับไปตัว
ตัวแข็ง
กลับมาดึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนนะกลับมาก่อนนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเล่นไปแล้ว
ตัวที่โดนหนักจริงๆครับกลายเป็นซัมเมอร์ครับที่ลงไปครับแล้วโอไฟปั่นอยู่ตรงนั้นโอ้โหเย็นทั้งคณะแต่ว่าความเย็นนี้มันดับร้อนของฝั่งตรงข้ามไม่ได้และเกิดมาเย็นอีกครั้งและเข้าไปโดน
โอ้ ย
skill ลุมสี่โอไฟลงไปนอนและเสียสี่เลยครับทารอน
เหลือแค่เอเรสคนเดียวเท่านั้นคนที่เกิดไวที่สุดคือโทนี่และไอป๊อตโป30 วินาทีตรงนี้ในการปิดบัญชีทารอนอีสปอร์ต
โอ้เป็นการสื่อสารเนี่ยที่อาจจะไม่เข้ากันและมีทางเลือกน้อยมากและเอเลสคนสุดท้ายปราการของทารอนกำลังจะโดนล้มลงไปและดิวเข้ามาดูดเลือดแต่สร้างปาฏิหาริย์ไม่ได้มี
ดูดเลือด
เหี้ย
โอ้ยเฉย
เป็นผีมารอเลยสัตว์
แตกหมดครับกำลังจะเดินไปจบเกมแรกครับบุรีรัมย์
สัตว์เอ้ยโดนจบไปก่อนแมตช์แรกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ผมไม่น่าไปเล่นเลย
เมื่อกี้เราแยกกันอยู่อะ แมตช์แรกไปก่อนไว้
ตื้นเลยกู21
แต่ผมว่าเอาฟิกเกอร์มาที่โคตรดีแล้วตามเมื่อกี้โอ้โห บาร่ามันหัวผมยาก
นะครับ
กลับมาสู่เกมที่2นะครับของการแข่งขันในรอบ Grand Final ครับเกมแรกครับเราได้เห็นความเป๊ะความเป็นระเบียบของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเยอะมาก
มากจริง
แต่ว่าการเล่นในครั้งนั้นเขาได้ลิกเตอร์มาเท่ากับว่าเกมที่2หรือเกมหลังจากนี้เขาอาจจะต้องแบนลิกเตอร์เอง
ทารอนสู้
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมที่ 2 ของรอบ Grand Final นะครับผม
ตอนนี้นะฮะฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนำอยู่1-0นะครับ ทารอนครับต้องการเกมนี้เป็นอย่างมากครับเพื่อที่จะตีเสมอ และมีต่อ 5 เกมครับในซีรีส์ของ Grand Final
ครับโอ้ยโทนี่ครับโดนค่อนข้างหนักทีเดียวครับต้นเกมครับมาโซนพุ่มก่อนครับและโดนรูดยิงไปฮะ
เรียกว่าไม่คิดมาก
ไม่คิดเยอะ
ไปตรงๆนะครับ
โดนหอกครับผมช็อกลงมาจังหวะนี้ครับแล้วไม่มีชักนาอยู่แถวนั้นด้วยหรือเปล่าครับอยู่ไกลครับผมกลายเป็นนู
กูล็อกกันเล่นกูล็อกกันเล่นเอาเล่นก่อน
ได้ฆ่าเลยแล้วขึ้นบนเลยฆ่าเลย
ไว้ก่อนแต่ไปครับ2ตัวที่ต้องสังเวยไปนี้แล้วมี wave creep อยู่ด้วยนะครับผมจากการยังไงครับอีก17วินาทีที่ไม่มี
เล่น wave ต่อไปเล่น wave ต่อไปเล่น wave กลางกลางกลางล่างจะเข้าล่างจะเข้าเอ้ยมันบินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้ว
ไอ้เอาดิเล่นก่อนดิ
ช็อกเข้าไปกลางวงจะพยายามจะเรียกไฟตรงนี้แล้ว tower ครับเสียไปยาวๆเสีย tower
ด้วงมันดับด้วงมันดับ
ผมเปิดให้ผมเปิดพุ่มให้
ผมไม่ดูเลือดใหญ่ผมไม่ดูเลือดใหญ่
แล้วดันต่อตอนนี้การควบคุม map ครับก็ยังเป็นทารอนที่พยายามจะบีบอยู่ครับผมด้านหน้าครับโอ้ฟลายครับเข้าไปตีก่อนเลยแล้วไปจับดับเบิลเซแล้วช็อกไปถึง2ตัวด้านในเรียกว่าแข่งกันรัวครับไดมันดัสเตอร์พลังความเย็นเตียวเซียนด้านหลังจะเข้าไปล้วงเจอเอเลสไปไล่และนี่คงจะเป็นแต้มของทารอนอีสปอร์ต
มาดิ มาดิ
ใช่
มึงไม่น่าได้ล็อก
มันเลยเปลี่ยนเป็นหน้าด้านล็อกเลยเหรอ
มันกด skill 2พุ่งมาหน้าพี่ลี่อ่ะพี่ดูดิ
กูปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้
ตัวนี้ได้ได้ไงเนี่ย
มึงดู damage กูดิ กูอีกแล้วกูไม่ได้ฆ่าเลยนะเกมเนี้ย
เฮียพี่โดดยัด
แล้วดู507 507ไม่ได้
อ๋อกูได้ฆ่านึกออกได้ฆ่า2ตัวเมื่อกี้ทำไมพวกคุณ assist กันเยอะจังวะผม assist แค่3ตัวเองไอ้เหี้ย
กูได้ฆ่าไปสุดท้ายไอ้เหี้ยคุณดู damage ผมอะเดี๋ยวเต้นโนหนึ่ง
นี้เนี่ยมี 5 เกมเป็นอย่างน้อย
ใช่
เพราะว่ามีการตีเสมอจากทารอนสปอร์ตในเกมเมื่อกี้มา
ครับและเดี๋ยวเรามาดูครับในเกมที่3ครับทารอนอีสปอร์ตเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เนี่ยเว็บสี่ครับโดนเปิดมาครับเฟิร์สวันจากตัวของโทนี่ที่ออินครับแล้วดูครับมีการดูดจากอิสริวและกำลังจะตกรถเฟิร์สวันออกมาก่อนและทิ้งชีวิตอิสริวไปโดยโอไฟเก็บคิว
มีโอกาสในการได้เล่นควบคุมเกมบ้างแล้วครับผม
ได้มูลาแล้วนะได้มูลา
จริงอ่ะ
ในขณะที่แฮปปี้
ตีให้โดน
ไปเปิดใส่นูครับได้ตัวสำคัญหรือเปล่าแต่มีการช่วยจากอิสริวเอาดับเบิลโดเซนเอาตัวมาขวางแต่ว่า damage เขามีมากเกินไปที่จะยืนรับไหวและเอเรสยิงฟรีโอไฟเข้าไปนะโทนี่เกี่ยวไว้และด้านหลังฝั่งทารอนได้เปรียบอย่างมหาศาลแฮปปี้มาแทงใส่ซัมเมอร์โดนช่วยจากอิสริวและพาหนีออกไปด้านขวาครับแต่ว่าเฟิร์สวันตายแทนจากตัวของโอเวอร์ไฟ
โอ้โห play นี้ครับมาอย่างสวยครับนูนูจะได้กลับหรือเปล่าคุณลุง
โอ้ยลุงโดนล้มอย่ารังแกลุงอย่าทำลุงอย่าทำลุง
เรียบร้อยโอ้โห fight นี้ครับ play นี้ของทารอนอีสปอร์ตเรียกว่าควบคุมได้อย่างอยู่หมัด
นี่ฮะมาด้านขวากันแบบต่อเนื่องครับทีบขวาเนี่ยทีบซ้ายครับฝั่งทารอนก็โดนแต่เข้าไปหาเฟิร์สวันเก็บได้สวยงามมากครับ38วินาทีไม่มีเฟิร์สวันครับและแฮปปี้ครับเกี่ยวจากด้านหลังและอินสดิวก็พลาดไปเหลือเพียงแค่นูนูจากเกิดดับเบิลโอเซเว่นเอ็กและกลายเป็นโทนี่เข้าไปหานูนูครับกดดันแต่อย่างต่อเนื่องส่วนดับเบิลโอเซเว่นทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนอกจาก
เอาไอ้นี่ก่อนได้ ล่างคนเดียว
ตัวเดียว
ได้เดี๋ยวผมค้ำเองค้ำเลย
ค้ำเลย
ใคลิป
ไม่ใช่คนตัวดำแต่ค้ำได้
เฮ้ยเอาว่ะแต่ค้ำได้ว่ะมาสวยดิวะ
มาเลย
เอาเลยครับผมได้แต้มขึ้นมาให้อุ่นใจอีก1ก้าวกับชาลอนอีสปอร์ตนะจังหวะในการเล่นที่ฉาบฉวยครับและรวดเร็วทำให้ฝั่งตรงข้ามบางทีนั้นไม่สามารถตั้งหลักได้ทันเวลาจริงๆฮะ
แล้วมึงคิดดูนะเลือดกูเหลือประมาณเนี้ย
ไม่แต่มัน5ก่อนนี่
จำไม่ได้ว่ะ
เพราะช็อตนั้นอะผมบอกว่าผมอาจจะไปดันข้างบนแล้ว เดี๋ยวพี่แบบรอซ้อนหลังพุ่งบูก็ได้เพราะเดี๋ยวผมจะแบบ
อ๋อช็อตนั้น
ถอยกลับไป
จำไม่ได้แล้ว
แล้วพี่ก็แบบเดินกลางน้ำแล้วแม่งก็ไม่ล็อกพี่ผมก็แบบอ้าวเหี้ย
ไม่เลยมึงคิดดูนะเว้ยตอนที่มึงเปิดของกันอะถามฟอสดิโอเมนเดินมาเอาซ้ายแล้วเลือดพี่เหลือแค่เนี้ยมันล็อกกู
ไอ้ที่อยู่ด้านบนเว้ย
ที่กูอ่ะไม่มีชุบแล้ว
ผมอ่ะผมแค่กดติวิ่งหนีเลย
กูแบบเหมือนกูว่ากูมีสี่อ่ะไอ้เหี้ยอะไรเปล่าไม่มี
แต่ว่าผมต้องไม่ใช่แค่มองเรื่องแค่การรับครับคุณมินซี่ครับผมมองว่าวิธีในการเล่นของ Talon Esports อ่ะเป็นการดึงความสนใจได้เก่งด้วยในการที่จะเฮ้ยให้ตัวของชักผมโดยเฉพาะไอ้ช็อตที่ชักนาต้องออกไปดัน wave ข้างล่างอ่ะนะครับผมแล้วคนอื่นไม่ว่าง
มันจะเยน่าไปชนซูเปอร์แมน
คุณอยู่ไหนเนี่ยไม่น้ำอ่ะ
ไม่ได้เล่นแรงนานพี่บอกไม่ได้แรงนาน
มีคนเล่นเยน่ากันเนี่ย
กูขอใช้สปินกูขอใช้สปินแล้วกันนะ
เล่นให้สนุกโอเค
ครับ
มึงน่าจะได้เห็นดู
ฟังพี่ผมไม่ได้ยินไม่ผมรู้สึกว่า CDC มันมีแค่โอเมก้าตัวเดียว
พี่ช่วยด้วย อะไรเนี่ย
ไม่ตอนมึงใส่อ่ะกดอย่างนี้แบบนี้ออกมาแล้วก็ใส่
เขาเรียกว่าไงมีความหลากหลาย แล้วก็ทำให้เราคาดเดาได้ยากดีบางทีนะครับแต่ตอนนี้ทารอนเริ่มใช้ไม้ตายตรงนั้นแหละในการมาปั่นหัวทางฝั่งบุรีรัมย์ละ
โอ้มาในจังหวะน่ากลัวด้วยนะ
ใช่
เป็นจังหวะที่ตอนนี้บุรีรัมย์โดนย้ำมา2เกมแล้วพอโดนย้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยพยายามจะคิดตามแบบฉบับของตัวเองแต่ว่าฝั่งข้ามเล่นไม่เหมือนเดิม
ครับผมเอาละครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเจอกับทารอนอีสปอร์ตเข้าไปดูในเกมกันเลยครับเดียวแล้วจังหวะนี้ครับไดเข้ามาครับดับเบิลเซครับต้องใช้ช็อคเพื่อ save ชีวิตตัวเองแต่น่าจะ save ไหมได้ไหมโอ้ยไม่ได้จริงๆก็โดนเลเซอร์เข้าไปได้เก็บ tower ด้านบนแน่นอนครับในขณะที่ด้านล่างครับเฟิร์สวันครับแลก tower กันไปครับตรงนี้
แต่ถ้าลี่ไปลี่ล่างพี่ลี่
ด้วยแต่ว่าด้านล่างยีน่าก็ได้เหมือนกันครับมาดูด้านบนต่อดูนุกพยายามจะเข้ามากันแต่หายไปเลยครับส่งให้จอมมี่ครับไปดันอยู่ตรงนี้จอมมี่ร็อกซี่ครับไถเข้าไปตามเกมครับต้องให้โอฟไฟมาไล่ครับผมใช่ครับแล้วด้านบนครับเฟิร์สวันมันจะโดนแตะเข้าตัวครับผมเฟิร์สวันไม่มีตัวแข่งเลยครับตอนนี้ดับเบิลสเปครับโดนไถเข้ามาเข้ามาสู่คมดาบของแฮปปี้แล้วตรงกลางก็จอมมี่ครับฟลิกเกอร์หนีเข้าไปแต่ว่าครับตัวนี้อยากจะเข้าไปเป็นคิวเหมือนจะหิวเข้าแล้วถอยออกมาทางด้านขวาวิ่งเข้าไปแอดโนเลตบอกว่าจงรับรู้ตัวตนของข้าซะ
โอ้ยมันเอากู บนห้าบน
ไม่ได้
ไม่ได้ว่ะงั้น
แต่ไม่แต่คลิปบนกูเคลียร์หมดแล้วนะเว้ยคลิปบนกูเคลียร์หมดแล้วนะเว้ย
นี่ครับมาครับดูหน้าแชมเปี้ยนครับเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วตรงกลางครับใช้ช็อคเพื่อหนีไปแล้วครับแต่โดนดึงกลับมาเส้นมันยืดครับผมโดนดึงเข้าไปแอนตี้แกรมครับ
โอ้โหแขนยาวมากกว่า8 เมตรฮะ
ทิ้งตัดสินใจแล้วจะทิ้งบนแต่ตรงกลางจะทิ้งจริงๆเลยครับ
มันโดดแล้วมา
ไอ้ลี่มึงจับทีเบอร์ได้
ได้
มึงลีดิ้นหายนะมึงระวังหลัง
อยู่เลยนะครับ
ใช่ลอยเพื่อนไล่มาฮะ
ใช่ครับไล่อยู่ไล่อยู่
แต่เพื่อนไล่ไม่ออกครับ
อ้าวไล่เขาไม่ไป
แล้วถ้าเกิดว่าเขามาเห็นก่อน
เห็นตัวแล้วครับ
เกือบ
โอ้โหหายไปตั้งนานเขางงๆอยู่ครับว่าเฮ้ยลินดิสไปไหนนะ
นี่คือความเสียเปรียบของลินดิสครับที่เราเคยบอกไว้ว่า เวลาตั้งรับหรือเวลาบุกบ้านเขาไม่มีพุ่มให้เล่น
ใช่ครับคริสซอฟลี่ไม่มีครับผมทำให้ movement speed นั้นไม่ได้ไวอย่างที่เคยเป็นครับแต่ด้านหน้าครับเหมือนอยากจะเปิดนะครับตรงนี้ครับช็อกลงมากลางวงครับยัดไปที่ไอปอสโปกันเลยไอปอสโปยังไม่ตาย
ใครอยู่ใครอยู่
นี่จะเข้าไปลุกแต่ก็แหลกสลายและแฮปปี้เข้าไปซื้อเวลาตัวนี้เข้าไปฟันด้วยเมเทียลไซแล้วแบสไปเสียกลอเกิดแล้วเสียชีวิตทันทีสำหรับเฟิร์สวัน
ไป
เท่านั้นนะ
ข้างหน้าคือแชมเปี้ยนชิพครับเนี่ยที่เขา
กลางเลยเนี่ยมึงไม่ได้คิดอะไรแล้วเกมเนี้ย
กูจับ
มึงมาดิ
เป็น championship point ครับที่รอยังไม่ได้ครับแต่มีโอกาสมาก
เอาเลยครับตอนนี้จะปิดบัญชีตัวของอิสราเอลครับและเรียบร้อยเลยครับ championship point อยู่กับทารอนอีสปอร์ต
เป็ดเดียว
นำไปแล้ว3-1 เกม อีกเกมเดียวตอนนี้ทารอนเข้าใกล้คำว่าแชมเปี้ยน ผู้ชนะเลิศของการแข่งขัน
ไอ้เหี้ยมาล้อนโดนจับก็อยู่กันที่ไอ้เหี้ยอย่างงาเลย
มาสู่เกมที่ตอนนี้มี championship point เกิดขึ้นจากฝั่งของ Talon Esports แล้วครับผม
ครับผมเรียกกันว่าตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมีอะไรก็ต้องใส่ให้หมดนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่านี่คือโอกาสสุดท้ายในการสกัดกั้นการเป็นแชมเปี้ยนของ Talon Esports ครับ
ฝั่งของ Talon นำแล้ว 3-1 ต้องการอีกแค่เกมเดียวในขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตต้องการ
ครับ
championship point ของ Talon อีก 2 เกม
จริงๆผมอยากเล่นไฮเตะเว้ย แต่ว่าแล้วมันมีรันดอร์นะ
เอเลส
มีฮายาเตะด้วยไม่ได้พูดถึงเลยเราลืมไปว่าฮายาเตะยังไม่ได้เล่นนะครับ
อ๋อใช่
Talon ก็พูดอยู่ตอนแรกแล้วลืมได้ไงนะครับผมไป
นี่ฮะและ
เป็นฮายาเตะครับผม
โอ้และฮายาเตะ กับรุก determination มีเกราะเยอะมาอย่างมหาศาล
ไม่แคร์
ล่ะ
ครับผม
ตัดเข้าหน้าเราสองคนเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะครับเราจะเป็นส่วนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้กันต่อไป
ใช่ครับผมการเจอกันครับระหว่างทาง Talon Esports กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับใน Championship Point ของ Talon Esports ครับ
โอ้มาฮะ เริ่มเกมการแข่งขันครับ หมาลุม3ตัวโอไฟพยายามจะยื้อรอบที่แล้วมีเดสแต่รอบนี้ครับอาจจะเดสสมอลเล่นะครับจากเฟิร์สบัตที่เก็บเฟิร์สบัต
อย่าไปกลัวมัน
อย่าไปกลัวมันใช่ใช่เฮ้ยสวย
กลัวเหี้ยอะไร
เหมือนจะไม่พอต้องปล่อยทางเฟิร์สบัตไปแต่ไม่ใช่ปาลงมาแล้วดึงมาอีกครั้งหนึ่งไอปอโปรัชช็อตฮะ
โอ้ โห ไหลกันไปเลยครับยาวๆครับตอนนี้ครับ
ข้างล่างครับ
แต่ว่าครับผมข้างล่างครับ
มาอีกแล้วครับดีฟ็อกเอ็นครับและข้างล่างมีโทนี่มาเปิดใส่ดีฟเอ็นและใช้โกชิปครับโอ้โหแล้วไปบีบตรงนั้นครับดีฟเอ็นบอกว่าโอ้ฉันออกไม่ได้
ได้ครับโอ้โหรับ
ผม
2 วิ
เฮ้ย
ไม่อยู่นะ
เฮ้ยไม่ทัน
ลิโป้ลิโป้ลิโป้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยโอ้ฮาเลยช็อตนี้กู
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกไม่ได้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 
เฮ้ยล่างสี่ล่างสี่ล่างสี่
และตอนนี้บุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตครับบุกที่ป้อมด้านล่างมีเลือดมังกรเหลืออันน้อยนิดและวางเจสิตไบรเออร์ครับอิสริวเข้าไปเปิดและโทนี่มาครับวางโกชิปเข้ามาขวางแฮปปี้ใช้สกิลมาด้านหน้าแต่ยังเก็บนะครับตัวของเบรสเลตออฟซัมมิชันอยู่และไอป๊อปโปพยายามจะตามต่อเฟิร์สบัตเอามาอยู่ตรงนั้นครับเหมือนจะขังเหมือนจะตึงแต่ว่ามีลิฟออฟมาจากด้านหลังครับเบรกใส่ดีฟ็อกเอ็นครับและใช้สกิลมาทุกอย่างเก็บดีฟ็อกเอ็นได้และข้างหน้าครับอิสราเอลกำลังจะตายครับจอมมี่ครับเลือดเหลือน้อยเอเลสยังอยู่ตรงนี้ครับและยิงคิวกันทอสไปและตามต่อครับชีวิตของครับอิสราเอลและเหลือเพียงแค่นูนูคนเดียวและมา5คนที่เลนกลางครับรถ1คันตรงนั้นครับและตัวของนูนูเลือกที่จะไม่เสี่ยงออกไปกันครับโอ้จะเอาป้อมกลางก็ไม่เอาไปเอาด้านล่างเอาชัวร์ครับทารอน
ลิฟออฟแล้วนะ ดิป๊อปโดนล้วง เอา เหลือแค่นี้แหละครับ เอาชัวร์เอา safe ไปก่อนครับถือว่าได้โอกาสในการควบคุม map ครับตอนนี้ Talon Esports
เอา
และโทนี่ครับเดินหาเฟิร์สบัตและเล็งดีฟ็อกเอ็นครับลิฟออฟเดินก็มาไหลครับแต่ว่าตรงนี้เฟิร์สบัตโดนเก็บและตัวของดีฟ็อกเอ็นโดนเข้าและเป็นเซน
เอามันตาย โอ้โห
ชันเข้ามาครับอิสราเอลครับดีครับไม่สามารถกันใครได้และโดนไล่จากตัวแฮปปี้รวมไปถึงโอไฟและเก็บไปแล้วสีเหลืองจอมมี่แค่คนเดียวและคีปกลางกำลังจะดันเข้ามาคีปล่างดันเข้าไปใกล้กว่าจอมมี่พยายามจะเคลียร์คีปออกครับทำได้สำเร็จก็จริงแต่ชีวิตของตัวเองและไม่สนใจแล้วแฮปปี้เหมือนจะแบบว่าเอาตรงกลางไหมแต่ว่าไล่จอมมี่ก่อนจอมมี่ต้องยื้อให้ได้นานที่สุดกว่าเพื่อจะเกิดคือ20 วิโอ้โหและจะเป็น20วิที่ยาวนานมากที่สุด
เอาแล้ว เรียบร้อย โอ้ไม่
เอ้าเว้ย
จำได้ป่ะ
ไอ้กอด
ชีวิตของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตแล้วครับ
โอ้โห
เดินไปแล้วครับทารอนนี่คือประวัติศาสตร์
ขอเสียงหน่อย เตรียมบินหรือยัง เดี๋ยวกูนับเองเดี๋ยวกูนับเอง
2020 และการตีบ้านครั้งสุดท้ายเป็นแชมเปี้ยนของทารอนอีสปอร์ต
แชมเปี้ยนหน้าใหม่ครับได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับการพิสูจน์ตัวเอง Talon Esports
โอ้
โอ้โห
มีอีกครั้งครับ นี่ฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นหน้าใหม่ครับ ของทารอนครับที่คว้าแชมเปี้ยนของ RoV Pro League มาได้ฮะ
เรียกว่าทำได้อย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีที่สุดแล้วครับแต่ว่ากีฬาครับย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะ และแน่นอนครับว่า จะต้องไป แสดงความเป็นน้ำใจนักกีฬาครับสำหรับทั้งสองทีม
โอ้นะครับ ไม่มีอะไรที่เขาไม่สมควรจริงๆครับ เอาละครับมารวมตัวกันตรงกลางนะครับ นี่คือทีมที่นะฮะบินอยู่เหนือทุกสิ่งอย่างในทัวร์นาเมนต์และเขากำลังจะชูถ้วยครับเป็นทีมหน้าใหม่อีกหนึ่งทีมที่คว้าแชมป์ RoV Pro League และนี่ครับเข้าไปแล้วครับโอ้
ไป
นี่ฮะเดินเข้าไปครับ
ล้อมวงล้อมวงล้อมวง
ล้อมวงครับ โอ้เอาแล้วครับโค้ชมา
วิ่งไปครบเอ้ย ไหนหมอมมา
สำรองมา
ไหนหมอมมาไม่ใช่นะบูเดส
เอาหมอมเลิกพากแล้วฮะไม่ใช่ครับ เดินมาแล้วครับ โอ้ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะฮะ
ครับผม
กับการที่จะรอยกถ้วยแชมเปี้ยนในครั้งนี้
แชมเปี้ยนครับของ RoV Pro League 2020 Winter ครับคุณมินซี่ครับคุณผู้ชมครับน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ
และแชมเปี้ยนชิพของ RoV Pro League 20 ครับ Winter ได้กับทีมทารอนอีสปอร์ต
ตลอด e-sport
หน้าสวยๆครับถือถ้วยเห็นไหมถ้วยสีทองกูบอกแล้วไอ้ลี่
เฮ้ยมาจับบ้างดิ
เอาไปเลยน้อง
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ
คำศักดิ์สิทธิ์กูได้ใช้สักทีเฮีย
เย้ได้สัมผัสแล้วว่ะ ของจริง
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ รู้สึกดีใจครับ
ปลดปล่อยแล้วครับ
ปลดปล่อยด้วย เพราะว่าเราก็ซ้อมมันหนัก
เสียใจด้วยดีใจนะเวลาเดียวกันเป็นความรู้สึกที่เครียดมาก ทำได้
ดีใจที่ผม
แต่แชมป์โลกคงไม่อ่อนให้แล้วนะ
เจอกันอะไรกันนะ อ่ะขอบคุณมากครับพี่
เป็นไงบ้างครับ
ครับดีใจครับผม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็กินแล้วอ่ะ
ก็เหนื่อย
ก็กินแล้วอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเป็นไง เห็นวันนี้
ครับ
เล่นแบบแพรวๆ
อ๋อแน่นอนพวกผมก็ของจริงอยู่แล้วนะ
ปึ๊บแล้วมาเฮ้ยช้าพี่ปึ๊บแล้วขึ้นมาชนเลย
เป็นไงมั่งชนะแล้วพาลูกไปเที่ยวไหน
อะไรนะครับ
จะพาลูกไปเที่ยวไหน
โอ้ ต้องพาไปเที่ยว จัดหนักเลยเนี่ยไม่มีเวลาเลยครับผมซ้อมทีมก็ เหนื่อยแบบอาทิตย์หนึ่งผมมีวันหยุด1 วันแต่แบบเหมือนไม่ได้หยุดครับ ว่าเราเต็มที่มากจริงกับซีซั่นนี้เพราะว่าความฝันผมมันคือ การได้เป็นแชมป์โลก ซึ่งในไทยตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะครับผมซึ่งประตูด่านแรกก็สำเร็จละเหลือ ด่านต่อไปครับอย่าลืมติดตามผมในรายการต่อไปด้วยนะทุกคน
รู้สึกไงบ้างเหรอ
ใช่
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับผมว่าแบบเราก็สามารถแบบที่จะจัดการเขาได้เหมือนกัน ก็พวกเราพร้อมที่จะทำครับ เอาวะ
แล้วก้าวต่อไปที่เราจะต้องเดินนี่คือ
ก็ต่อไปก็ต้องเป็นแชมป์โลกให้ได้ครับพวกผมก็ ต้องทำให้ได้ครับผมจะทำ เจอกัน
แม่ครับ
โมเมนต์นั้นเอ้า
เป็นไงบ้างครับชนะแล้ว
อ๋อดีใจค่ะดีใจกับลูกและก็ทีมทารอนทุกคนนะคะ เห็นน้องๆบอกว่าเป้าหมายของน้องต่อไปคือ แชมป์โลกค่ะ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบเล่นเกมแล้วมาถึงจุดนี้ได้
คุณแม่ก็รู้สึกดีใจนะคะดีใจกับลูกแล้วก็ภูมิใจกับเขาที่คือเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักนะคะแล้วเขามาถึงจุด ก็ถือว่ายังไม่ถึงที่สุดเนาะที่สุดก็คือแชมป์โลกใช่ไหมคะก็คือบันไดขั้นต่อไปของเขาอะค่ะแม่ก็ พร้อมจะสนับสนุนลูกค่ะ
那能说什么？当然还是谢谢他们啊，就是因为我的训练方式一直以来，应该在泰国来讲应该算是比较严格的，但是他们都能够配合，甚至说牺牲自己的时间去完成我的要求。
อันดับแรกเลยก็คือเขาบอกว่าเขาต้องรู้สึกขอบคุณกับลูกทีมทุกคนก่อน เพราะว่าในสไตล์การคุมทีมของเขาเนี่ยคือเขาจะให้งานที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะและหลากหลาย แต่นักกีฬาของเราทุกคนก็บรรลุหน้าที่พวกนั้นได้อย่างน่าประทับใจ ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นักกีฬาของเราอ่ะ มันเขารู้สึกว่าเขาต้องขอบคุณเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าของไอ้สิ่งพวกนี้มันมีอะไรขาดเกินไปปุ๊บอ่ะมันก็จะอาจจะไม่ได้มีวันนี้
เป้าหมายจริงๆของผมมันคือการเป็นแชมป์โลก ตอนนี้พวกผมก็เลยยังรู้สึกว่ามันเหมือนมันค้างคาอยู่ มันยังมีแรงผลักดันหรือมีไฟยังอยู่ตลอดเวลา เพราะเป้าหมายจริงๆเรามันยังไม่สำเร็จเลย
希望能跟各位观众一起创造历史，那也谢谢大家。
ไม่ชนะไม่จบกันง่ายๆ